ถึงแม้ศาลจะเลื่อนอ่านคำพิพากษา ไปเป็นวันที่ 20 ธันวา แต่คดีนี้ก็ถูกปลุกให้คน ตื่นขึ้นมาให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเมื่อตอนเกิดเรื่องใหม่ๆมีปรากฏการณ์แปลกๆเยอะครับที่เกี่ยวกับคดีนี้ มีคำถามมีข้อสงสัย ทำไมต้องอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ แต่ว่าในแง่มุมของคดี แง่มุมการทำงานของตำรวจแง่มุมการทำงานของพนักงานสอบสวน การทำคดีนี้ ก็เป็นอีกคดีหนึ่ง ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ตั้งข้อสังเกตกันมากมาย ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยจำได้ว่ามีความคิดเห็นหลากหลาย วันนี้ผมจะขีดเส้นใต้เจาะไปที่ประเด็นนี้ ผมจะคุยกับพันตำรวจเอกวิรุตศิริสวัสดิบุตร ในอดีตท่านเป็นนายตำรวจและทำผ่านการสอบสวนมาเยอะ ตอนหลังท่านมาทำงานเป็นเลขาธิการสถาบันปฏิรูปเพื่อกระบวนการยุติธรรม ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
ครับ ผมจำได้ว่าช่วงที่ตำรวจพนักงานสอบสวนทำคดีนี้อยู่ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ
ครับ
ตั้งข้อสงสัยมากมาย
ครับ
หนึ่งในเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ตั้งข้อสงสัยพันตำรวจเอกวิรุตศิริสวัสดิบุตรนี่แหละ
ครับ
วันนี้ถ้าจะสรุปให้กระชับ
ครับ
ท่านคิดว่า คดีนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเอารวมๆก่อนในความเห็นของท่าน
ครับคือรวมๆเนี่ยผมก็พูดมานานแล้วนะฮะว่าเรื่องนี้นะฮะมันไม่ได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ครับ
มันจึงเกิดความชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ
ครับ
นะฮะวุ่นวายไปตั้งแต่ในชั้นสอบสวนอยู่กว่าจะแจ้งข้อหาได้ก็เป็นปีละล้าละลังอยู่
ครับ
นะฮะแล้วการแจ้งข้อหาก็พยานหลักฐานก็ไม่ชัดเจนที่ผู้คนจะเชื่อได้สนิทนะฮะ
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อะไรที่เรียกเอาจากนี้ก่อนอะไรที่เรียกว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอนในความหมายของพันตำรวจเอกวิรุต
แม้กระทั่ง คือถ้าคิดย้อนหลังไปนะครับว่าทันทีที่พบศพน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ก็มีนะฮะรองผบ.ตร.ขณะนั้นให้สัมภาษณ์เลยใช่ไหมครับว่า
ครับ
เนี่ยนะฮะเป็นคดีที่อะไรถูกเหมือนลักษณะถูกข่มขืนน่ะเพราะว่าน้องชมพู่ถอดเสื้อผ้าอายุ8-9 ขวบนะฮะ
ครับ
แล้วต้องจับคนร้ายให้ได้เหี้ยมโหดอำมหิตนะถ้าจับไม่ได้ไม่กลับ
อ่า
แล้วก็นำไปสู่การ
อ่า
ดำเนินคดีเป็นคดีฆาตกรรม นะเป็นคดีอาญาทันทีทั้งที่ยังไม่มีการชันสูตรพลิกศพเลย
อืม อืม อืมอืมอันนี้ข้ามขั้นตอนอันนี้ข้ามขั้นตอนครับ
ถูกไหมฮะ ก็มันข้ามนะฮะ
ครับ
เพราะว่าถ้าชันสูตรพลิกศพก่อนนะทำสำนวนชันสูตรพลิกศพก่อนก็จะปรากฏชัดว่า น้องเนี่ยถูกใครกระทำให้ตายหรือไม่
อืม
กรณีที่ตายแบบนั้นเนี่ยตามปวิอาญาถือเป็นกรณีที่เป็นการตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
ครับ ครับ
นะฮะ
ฮะ
เพราะว่าไม่ได้ถูกเสือกัดไม่ได้ถูกแทงไม่ได้ถูกยิงอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้มีความชัดเจนก็ต้องมีการทำชันสูตรพลิกศพทำสำนวนให้เสร็จไว้ก่อนก็จึงมา
ครับ
สู่การไต่สวนนะครับว่า น้องเนี่ยตายเพราะเหตุใดกันแน่
อืมอืม
แต่นี้พอไปตั้งก่อน แล้วพอมาตรวจพิสูจน์ศพแล้วไม่เรื่องนี้ไม่มีสำนวนชันสูตรพลิกศพด้วยนะครับ
ครับครับ
นะฮะซึ่งตามปวิอาญาเนี่ยบัญญัติห้ามมิให้ฟ้องคดีต่อศาลนะฮะถ้าการชันสูตรพลิกศพสำนวนชันสูตรพลิกศพยังไม่เสร็จสิ้น
ครับ
มันก็เลยเหมือนเดินกลับหัวกลับหางนะฮะการแจ้งข้อหาก็เหมือนกับพยายามจะรักษาหน้าตำรวจผู้ใหญ่อะไรต่างๆพยายามจะปิดคดี
อืม ครับ
ตามความเคลือบแคลงของผู้คนทั้งในหมู่บ้านและก็คนทั่วไปครับ
เป็นไปได้ไหมว่าคดีนี้เนี่ยสื่อ ให้ความสำคัญจ้องมองมากรายงานผลกันอย่างละเอียดยิบยูทูบเบอร์ทั้งหลายไปอยู่กันที่นั่นเต็มไปหมด แล้วก็ไปสร้างแรงกดดันให้ตำรวจทำงานลำบากเอาเป็นว่าตำรวจไม่นิ่งว่าอย่างนั้นเถอะเป็นไปได้ไหม
คือไม่ครับคือระบบตำรวจไทยเนี่ยมันเพี้ยนฮะเรื่องนี้ผมเรียนเลยว่าถ้าไม่มีตำรวจชั้นนายพลเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวข้องนะฮะ
อืมอืม
เป็นแค่หน้าที่ของสถานีตำรวจนะฮะ
อืม
กกตูมเนี่ย
ครับ
นะครับมันจบไปแล้วนะฮะมันจบไปแล้วก็คือว่านะฮะทำสำนวนชันสูตรพลิกศพเมื่อไม่ได้มีใครกระทำให้น้องเขาถึงแก่ความตาย
ครับ
ก็จบ นะฮะถ้ามีหลักฐานอะไรนะฮะก็ค่อยเริ่มคดี
อ่า อืม
แต่นี่ไปพูดไว้ก่อนนะฮะไปสั่งไว้ก่อนว่าระบบตำรวจไทยเนี่ยอยู่ในระบบเดียวกับทหารนะฮะ
อ่า อืม
ถ้าผู้มีอำนาจสูงสุดเนี่ยเขาพูดยังไงคนอื่นก็ไม่กล้าทัดทาน
ถ้าเป็นไปอย่างที่ท่านว่า คือให้ตำรวจที่เขาอยู่ในพื้นที่ทำไปไม่มีหลักฐานไม่สามารถที่จะระบุกับใครได้จับใครไม่ได้เลยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เอาอย่างนั้นเหรอครับ
ครับ ก็ไม่ได้คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เราจับใครไม่ได้นะฮะ
ฮะ
ในถ้าผมคิดว่ามันไม่ได้มีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นด้วยซ้ำไป
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะเขาไปตั้งข้อสันนิษฐานว่าน้องเนี่ยเดินขึ้นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดมันไม่จริงครับ มันอยู่ในวิสัยที่เดินขึ้นได้
อืม อืม ที่เขาบอกว่าเดินตามหมาไปเดินขึ้นได้แต่ตอนหมาวิ่งลงกลับตัวเองลงไม่ได้ก็เป็นไปได้ถูกไหมครับ
นะฮะ ก็เป็นไปได้ครับเดินขึ้นไปอาจจะขึ้นไประยะหนึ่งแล้วก็เกิดมองไม่เห็นทางลงอะไรก็แล้วแต่ก็เดินไปหาที่พัก
ฮะ
อันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่านะฮะน้องเสียชีวิตเนี่ยเพราะตามผลการตรวจพิสูจน์ศพนะของโรงพยาบาลเนี่ย
ฮะ
ก็น้องก็แค่ขาดน้ำนะฮะ
ครับ
ไม่ได้ถูกใครกระทำแผลใดๆทั้งสิ้น
อืมอืมอืม
นะฮะ พอผลการตรวจมันไม่เป็นไปตามที่ตำรวจผู้ใหญ่ต้องการ ก็มาตรวจใหม่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ฮะ
นิติเวชนะฮะแล้วก็มีการลงรายงานว่าพบบาดแผลบริเวณอวัยวะเพศ
อืม
นะฮะก็ทำให้ผู้คนเชื่อว่าน้องถูกกระทำครับเชิญ
ตอนนั้นเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเริ่มเป๋ละคนที่ตามคดีอยู่นะเราดูข่าวทุกวันเนี่ยเอ๊ะมันไปทางนั้นเอ๊ะมาทางนี้ ฉะนั้น สิ่งที่จะถอดบทเรียนได้สำหรับการทำงานของตำรวจในกรณีคดีที่เกิดคนสนใจถ่ายทอดสดกันวันต่อวันรายงานกันทุกวันยูทูบเบอร์มีข่าวทุกวัน ตำรวจควรจะตั้งหลักยังไง
อันนี้ก็ ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะฮะผู้คนเขาสนใจจะไป ตัดความสนใจของเขาได้อย่างไรแต่ตำรวจเนี่ยไปพูดชี้นำนะฮะเพราะประชาชนก็ฟังตำรวจนะฮะแต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
เป็นไปไม่ได้นะฮะเขาบอกเอ้ยน้องก็อาจจะเดินขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นคนในหมู่บ้านก็แตกแยกออกเป็นสองพวกพวกหนึ่งก็ไม่เชื่อว่าน้องถูกฆ่าต้องอาจจะเดินพลัดหลงขึ้นไปได้
อืม อืมอืม อืม
นะฮะ
อืม
และก็พอไปตั้งหลักเรื่องมีผู้ฆ่าแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นว่า ไปหาต้องไปหาตัวผู้กระทำความผิดทั้งที่มันไม่ได้มีการกระทำผิดเกิดขึ้น
อืมอืม อะไรอีกที่พันตำรวจเอกวิรุธเห็นว่ามันแปลก
มันประหลาดเลยแหละฮะคือไม่มีสำนวนชันสูตรพลิกศพ แต่ก็มีการฟ้องคดีมีการแจ้งข้อหา ถ้าทุกคดีทำแบบนี้นะฮะเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยนะฮะตั้งเป็นรูปคดีโดยไม่มีการตรวจชันสูตรพลิกศพเนี่ยมันจะวุ่นวายมากเลยนะครับ
แต่เห็นเขาพยายามที่จะไปเอาหลักฐานโทษนะที่เกี่ยวข้องกับลุงพล เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น สุดท้ายพอลุงพลมีความรู้สึกว่าเขาถูกกลั่นแกล้ง ลุงพลก็กลายเป็นฮีโร่กลายเป็นวีรบุรุษกลายเป็น <laughs> อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้แปลกไหม
ก็ ใช่ ก็แปลกอยู่แล้วล่ะครับอาจารย์สุภาพ
ครับ
ที่โดน3คดีที่คนพูดว่าแม้คดีที่4จะรอดหรือเปล่าไอ้3คดีก็มีอะไรนะฮะไอ้บุกรุกป่าสงวนตัดต้นกฐินณรงค์ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ครอบครองไม้หวงห้ามแล้วก็ผลักอกนักข่าวนิดหน่อยนะฮะ
ครับ
แต่ถึงมันไม่เกี่ยวกับคดีหลักเลยนะฮะที่ถูกดำเนินคดีอยู่เวลานี้แต่ก็พยายามจะเอามา
ครับ อืม
อะไรฮะทำให้ลุงพลเขาเสียหายนะแม้กระทั่งบุกรุกป่าสงวนที่ว่าไปตัดต้นกฐินเนี่ยความจริงการบุกรุกป่าสงวนเนี่ยต้องมีเจตนาบุกรุกนะต้องรู้ว่าตรงนั้นคือเขตป่าสงวน
ครับ ครับครับ
ลุงพลเขารู้หรือไม่แต่เขาก็อาจจะรับไปเพื่อให้มันจบไป
ครับ
นะฮะรอลงอาญา
ครับดูฝ่าย
มันไม่เกี่ยวกับไอ้3คดีนั้นมันไม่เกี่ยวครับ
ดูท่าทีของอัยการที่เขาสรุปสำนวนส่งฟ้องเนี่ย พันตำรวจเอกวิรุธคิดยังไง
อ๋อเลื่อนลอยครับ ผมเรียกเลยว่าเลื่อนลอย ไม่มีพยานหลักฐานอะไรผมติดตามเรื่องนี้ค่อนข้างลึกนะฮะ
อืม ครับ
ผมยืนยันเลยว่าติดตามไปทุกขั้นตอนไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่จะไปยืนยัน
ครับ
นะฮะว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
อ่า
เพราะว่าหลักของกฎหมายปวิอาญาบัญญัติไว้นะฮะว่าห้ามมิให้ศาลพิพากษาจนกว่าจะแน่ใจว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้น
ครับ
และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น
อืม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 
นะฮะนี่เป็นหลักประกันที่ดีที่สุดเลยฮะ
ครับ
แต่ทีนี้ในประเด็น การกระทำผิดเกิดขึ้นหรือไม่นี่ก็ยังไม่แน่ชัดเลยใช่ไหมฮะ
ครับขอบคุณพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรนะครับ